อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนเลยนะครับแนวทางก่อนดังรัฐบาล นะพอดีน้องเบย่ามาขายสบู่ซอยนะครับ น้องเบย่ามาขายสบู่ช่วยพ่อนะครับผม มาขายสบู่นะครับแผนกกระจายสินค้าได้พี่น้องนะครับนะถ้าไม่ได้เบย่าได้สินค้าโมหอดทุกคน <laughs> ของแถมที่วัดได้หลายๆนะครับเบย่า ยัดใส่อย่างเดียวเลย <laughs> นะยัดใส่อันกองหนึ่งยัดใส่อันกองหนึ่งยัดออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวจับใส่ยัดใส่ยัดออกเดี๋ยวจะจังไดบุนะครับ น่ารักจังกี่เดือนแล้วช้านะครับ9 เดือนครับผมนะ9 เดือนจ้ะ <laughs> ถ้าใดสนใจสบู่นะพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับผู้ใดนะครับอยากเข้ากลุ่มรับแนวทางฟรีพี่น้องจิ้มลิงก์ข้างล่างตรงนี้เด้อนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน พอทำเสร็จนะครับให้ทุกคนกลับมาที่ไลฟ์สด มาพิมพ์คำว่าก่อนดังครับเดี๋ยวปล่อยแนวทางก่อนดังแล้วมา ปล่อยแล้วพี่น้องปล่อยจริงๆนะปล่อยจริงๆครับอันนี้คือ ถ้าใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้ว กลับมาที่ไลฟ์สดพิมพ์คำว่าก่อนดัง กลับมาที่ไลฟ์สดพิมพ์ คำว่าก่อนดัง นะครับพิมพ์คำว่าก่อนดังรัฐบาล นะ ครับ แล้วกลับมาพิมพ์คำว่าก่อนดังนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าก่อนดังจ้ะ เอาขอคนที่พร้อมนะครับขอคนที่พร้อมรับแนวทาง ให้จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้ว มาพิมพ์คำว่าดังนะครับก่อนดัง แนวทางก่อนดังพี่น้องโอ้โหสุกๆมันๆพี่น้อง เดี๋ยวยาสีกให้ <laughs> นะบ่ค่อยเห็นดอกนะครับมันจะเป็นจังซี่ ก่อนดังรัฐบาลพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมรับแนวทางชุดก่อนดังรัฐบาลแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่าง กดเพิ่มเพื่อนแล้วมาพิมพ์คำว่าก่อนดังครับ ก่อนดังรัฐบาลนะ งวดประจำวันที่16พฤษภาคม 2565วัน นะครั้งนี้วันที่น่าจะตรงอยู่นะ <laughs> งวดผมจำได้นะตัวเปิดรัฐบาลงวดประจำวัน งวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับ ตัวเปิดผมใส่ไปนะ1พฤษภาคมผมเด้ นะแนวทาง1 พฤษภาคมนี้พี่น้องนะครับนะลงนานลืมหลังนะครับผมอันนี้ทุกคนต้องแจ้งผมนะ อันนี้ทุกคนต้องแจ้งผมด้วยนะครับ ต้องซอยแจ้งผมนะครับเผื่อว่าไหนนะครับผมใส่ตัวเลขผิดนะครับพิมพ์ตกหล่นอะไรตรงไหนนะครับ บอกผมเลยนะครับ นะ แต่บางที รัฐบาลพวกนี้นะครับคือผมตั้งใจทำแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ เข้ามาครับเดี๋ยวปล่อยเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาตัวหน้าไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าไปดูก่อนเด้อ เร็วให้ เร็วให้ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นลิงเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวบ่ต้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมสิไล่สดปึ๊บอ้อมผานะครับ เก็บเงินทุกคนผู้ละ10 บาทเบิ่งลิง <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งลิง ลิงบ่มีขน ลิงตัวอื่นน่ะขนเต็มอยู่ลิงตัวนี้บ่มีขนนี่พี่น้อง นะผู้ใดอยากเบิ่งลิงเตือนหนานะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบย่าไปอ้อมพานะครับนะ เอาเบย่าไปอ้อมพา <laughs> เอาตัวหน้าไปก่อนทุกคนจ๋า เอาตัวหน้ารัฐบาลไปก่อนนะครับ เลขตัวไหนคู่ไหนที่ว่าใช่นะครับที่ทุกคนชอบนะ ให้พิมพ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อน นะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะ ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะครับชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาก่อนดังรัฐบาลนะครับเอาตัวหน้าไปดูก่อน ตอนนี้นะครับคือผมอยากหูแห้งพี่น้องอยากรู้นะครับ ทุกคนได้เลขตัวไหน มาบ้างครับ ห้าอะไรครับ หายังพี่น้องหายังเอาเลขดังบ่ดังก็ผมก็สิเบิ่งจากทุกคนนี่แหละทุกคนพิมพ์เลขคู่ไหนมาเยอะผมก็ จะบอกว่าเลขคู่นั้นอ่ะมันดังเลยนะครับ คือเอาอีหลีพี่น้องนะครับคือเลขดังอ่ะนะครับเลขดังคือมันมีเยอะนะครับดีไม่ดีอ่ะนะดีไม่ดี บอลแล้วก็สาธุเนาะนะครับก่อนดังคู่นี้นะ คำว่าดังคือซีดีนะครับทุกคนจะได้ไปเล่นง่ายๆหน่อยนะครับนะคำว่าดังคือซีดีนะครับ นะก่อนดังรัฐบาลงวดประจำวันที่อะไรอ่ะ16 เมษายนเนาะ16 เมษายนนะครับงวดนั้นคือ8558ใช่ไหม 8558นะครับนะงวดนั้นผมก็ไม่รู้นะว่า8558มันดังไหมนะครับมันดังบอนะครับแต่ว่าพอออกมาปึ๊บนะครับมีแต่คนว่าหาซื้อบ่ได้นะครับผมนะ มันมาจะเป็นอย่างนั้นล่ะพี่น้องนะครับเลขใดเป็นงามๆนะครับทรงงามๆเนี่ยนะครับดังเมิดพี่น้อง นะ59นะครับ ลูกน่ารักนะครับชอบ56นะครับ51จ้ะนะครับ58 53 52ค่ะนะครับ53 53มีคนพิมพ์มาเยอะแล้วนะตอนนี้53กับ59นะครับ หายังพี่น้องหายังทุกคนคิดว่า5อะไรครับต้องเป็น58 58มาแล้วนะจะมาอีกเหรอ แต่ว่ามันงามครับนะแต่ว่าเลขสวยเลขสวยมาก แต่มันมาแล้วนะ ตามอีกได้ครับนะรัฐบาล 2-3 งวดนะครับออกแล้วออกอีกก็มีนะครับ เปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลยแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อทุกคนได้รับแนวทางแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่าง หน่อยนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างหน่อยนะครับเมื่อทุกคนได้รับแนวทางแล้วนะครับลิงก์ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างนะครับจิ้มแล้ว พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมานะครับ ก่อนดัง รัฐบาลงวดนี้นะครับ เอา ก่อนดังครับ คำว่าดังก็สิดี นะครับ บ่แม่นว่าผมเชียร์ให้ดังเด้พี่น้อง นะบ่แม่นว่าผมเชียร์ให้ดังเด้คือเลขมันดังอ่ะใครก็รู้ผมบอกเลยนะเบิ้งซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วนะครับเลขมันจะดัง นะ ว่าแล้วต้อง54นะครับ <laughs> แม่นบ่ซื้อเลขก็ถือ 53นะครับ53หายัง ไหนมีใครพิมพ์ถูกบ้าง มีใครพิมพ์ถูกบ้าง ผู้ใดพิมพ์ถูกแน่ ก่อนดังรัฐบาลนะครับงวด16พฤษภาคม 2565ก่อนดังรัฐบาลงวด16พฤษภาคม 2565นะครับ ตามนี้เลยนะ ไม่ดังดีครับถ้าไม่ดังนี่ดีดีหลายเลย นะครับเพราะว่าหน้าขอให้บ่ดัง นะ แต่ผมคิดว่าน่าสิอันนี้นะครับ น่าสิยากอยู่กันบ่ดังเนี่ย นะก็นะครับก็ลองหาเบอร์ลอตเตอรี่เอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ หาดูลอตเตอรี่เอานะครับลองหาเบิงยางกายยางสุยก็ลองแวะเบิงเอานะครับ5445นะครับดังไม่ดังมันแล้วแต่โซนมันแล้วแต่ที่แล้วแต่พื้นที่ที่ไหนไม่ดังผมยินดีนำนะครับโอ้ผมดีใจนำเนาะ โอ้ย เดี๋ยว ไปเรื่อย โอ้ยไม่ได้ วัดกับขาโตะ ไปวัดกับขาโตะเลย เรียนไปเรียนมาว่างยาเจ้าของ เรียนไปเรียนมาว่างยาเจ้าของ อ่ะนี่นะครับ <laughs> นะอ่ะตัวเปิดรัฐบาล ผมจะเล่นลาวพรุ่งนี้ครับนะครับจากคุณอำนาจนะ ตัวเปิด ตัวเปิดรัฐบาลนะครับนะเดี๋ยวย้อนหลังให้ตัวเปิดรัฐบาล6556ครับ สบู่สั่งทางไหน ท่านใดสนใจสบู่นะครับท่านใดสนใจสบู่นะพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาเพียงพิมพ์คำว่าสนใจจบไลฟ์สดแอดมินทักแชทนะครับ เรียบร้อยหัวเราะดังเลย <laughs> น้องเป็นอะไรคะ น้องไอ้ เพื่อนเล่นของเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเล่นไปเล่นมาอะไรก็ไปตำ นะเพื่อนหน้า จากหน้าหัวนี่แหละไปตำไอ้ขอบไอ้ ขอบโต๊ะ นะครับบ่แม่นเหลี่ยมเด้คือไปตามขาโต๊ะซื่อๆนะครับขาโต๊ะก็ไม่มีเหลี่ยมอะไรหรอกนะครับ <laughs> นะ บ่เจ็บหลายดอกเบิ่งแล้ว